นี่ครับทุกคน ปูเฮาก็ทำความสะอาดไว้เรียบร้อย มันเต็มท้องพี่น้องเอ้ย ปูนาเฮาก็ได้นะ ปูนาผัดผงกะหรี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เฮาสิใส่นี่ครับ หอมใหญ่ ไข่ไก่จักสองฟอง ต้นหอมขึ้นฉ่าย แล้วก็พริกหวานแดงฮะ แดงสีนะครับเด้อ แล้วก็น้ำมันพริกเผา ผงกะหรี่พี่น้อง แล้วก็นมสดเด้อพี่น้องเด้อ ไป เอาลงมือทำกันเลยพี่น้อง มาทุกคน ก่อนอื่นเฮาสิมาปรุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงเครื่องผัดมันก่อนเด้อพี่น้อง น้ำพริกเผาพี่น้อง ใส่นมไปเลยพี่น้อง นมสดใส่ไปพี่น้องเอ้ย ใส่นมเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยผงนัวพี่น้อง ผงนัว น้ำตาลทรายพี่น้อง น้ำตาลทรายใส่ไปอย่างละช้อนชาเด้อพี่น้อง น้ำมันหอย ซอสหอยนางรมพี่น้อง 2 ช้อนโต๊ะนะพี่น้องเอ้ย 2 ช้อนโต๊ะ นี่ ตีให้เข้ากัน ตีให้เข้ากัน ไข่ไก่สองฟองตีไปเลย ใส่เลยพี่น้อง ไข่ไก่ ไข่ไก่สอง ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะพี่น้องเด้อ คนให้เข้ากัน บอกง่ายๆ ซะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งเตาเลยพี่น้อง ไป Let's มาทุกคน ตั้งกระทะขึ้นพี่น้อง น้ำมันใส่จักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเอาปูเฮานี่ลงไปผัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กับหอมใหญ่พี่น้อง ปูกับหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ผัดก่อน เอ้ย ใส่ไป มาสิขั่วปูให้มันสุกก่อนพี่น้อง จากนั้นเราก็ เอาเครื่องปรุงลงเลยเลยครับพี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงใส่ไป ผงกะหรี่ใส่ไป นมใส่ไปอีกจักหน่อย คนๆ ไปพี่น้อง ตัดแป๊บเดียวพี่น้อง โรยหน้าด้วยต้นหอมขึ้นฉ่าย ไป เรียบร้อยพี่น้อง จบ ปูผงกะหรี่ เทเลยพี่น้อง ปูผงกะหรี่เฮา โอเค โอ้ ปูนาผงกะหรี่พี่น้อง เรียบร้อย ยั่วๆ พี่น้อง ปูนาผงกะหรี่ โอ้ หอมแตะหูดังเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเมนูเด็ดๆ อีกเมนูหนึ่งพี่น้อง นำเสนอเลยพี่น้องเด้อ ปูนาเฮานี่แหละ ปูบ้านนอกบ้านเฮานี่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ครับ ปูนาผัดผงกะหรี่ ปูสดๆ ปูมันๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้อง หอมๆ ยั่วๆ กินกับข้าวสวย หรือเป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย